สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการบำรุงรักษา Harddisk นะคะ โดยการลบไฟล์ขยะในไดรฟ์ C นะคะ โดยในขั้นตอนแรกก็คือไปที่ Start All Program เลือก Accessory นะคะ ไปที่ System Tool System Tool เลือก Disk Clean Up อันนี้จะเป็นหน้าจอให้เราเลือกนะคะ โดยไดรฟ์ที่เราจะทำการลบไฟล์ขยะก็คือไดรฟ์ C นะคะ กดโอเค กดโอเคปุ๊บคอมพิวเตอร์จะทำการเลือกไฟล์ไฟล์ขยะที่อยู่ในไดรฟ์ C มานะคะ เป็นการประมวลผลก่อน ในขั้นตอนนี้เรารอสักครู่ค่ะ เมื่อคอมพิวเตอร์การทำการเเลือกไฟล์ขยะนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าไฟล์ไหนสมควร ไฟล์ไหนที่เราอยากจะลบทิ้ง ไฟล์ไหนที่เราไม่อยากลบทิ้ง คือไฟล์ที่เราจะลบทิ้งก็คือติ๊กเครื่องหมายถูก แต่ถ้าเราไม่อยากลบทิ้งให้ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะคะ หลังจากที่เราเลือกเสร็จก็กดปุ่มโอเคค่ะ หน้าจอก็จะเด้งขึ้นมาเตือนนะคะ ว่าเราต้องการลบไฟล์พวกนี้จริงหรือไม่ ถ้าเราแน่ใจก็คือกด delete ไฟล์ ในขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่นะคะ คอมพิวเตอร์กำลังประมวลผล เมื่อประมวลผลเสร็จก็หน้าจอจะหายไปปกติ แสดงว่าคือเราทำเสร็จสมบูรณ์นะคะ เมื่อทำเสร็จสมบูรณ์เครื่องที่มี ไฟล์ขยะในไดรฟ์ C มากๆ จะทำให้มีพื้นที่ว่างในไดรฟ์ C มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ